เอ้ยป้าแล้วเงินสิบล้านอ่ะมันน้อยไปหรือเปล่านะอันนี้คหสตของอีป้าเองนะจ๊ะสำหรับเด็กๆทั้งสองคนมันน้อยมากแล้วก็น้อยนั่นแหละน้อยจริงๆเลยเพราะว่าครูเต้ยเขาก็มีหน้าที่การงานเนาะแล้วก็มีชื่อเสียงมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่อะไรประมาณนี้แต่ว่าเอาอย่างที่บอกศาลเขาตัดสินแล้วว่าเขาคงเห็นว่ามันเหมาะสมแล้วมั้งสิบล้านอ่ะผ่อนจ่ายยี่สิบปีก็ตกปีละประมาณห้าแสนเดือนละประมาณสี่หมื่นกว่าอะไรประมาณนี้แต่ศาลเขาว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นแหละแกที่แน่ๆก็คือเขาทั้งคู่ก็จะได้จบกันสักทีเนาะ
หลังจากดราม่าครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะแล้วก็ขนมศศิกานต์ระอุต่อเนื่องมาหลายเดือนคุณผู้ชมตั้งแต่นะคะมีการโพสต์สาดกันในโซเชียลค่ะจนถึงนะคะศึกชิงสิทธิ์เลี้ยงดูบุตรล่าสุดนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะทางด้านของทนายพัฒน์ก็ได้ออกมาโพสต์นะคะผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจทนายพัฒน์นี่แหละคุณผู้ชมเผยผลการพิจารณาคดีนะคะอย่างเป็นทางการจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดขอนแก่นซึ่งทางด้านของทนายพัฒน์นะคะก็ได้โพสต์รูปภาพที่ถ่ายนะคะยืนอยู่กับขนมศศิกานต์ค่ะหมอบุ๊คพร้อมกับมีข้อความนะคะที่บอกว่าสรุปผลคดีวันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะคือมารดาเนี่ยยินยอมให้บิดารับรองบุตรทั้งสองนะคะได้ตามกฎหมายข้อที่สองเนี่ยก็คือให้มารดานะคะเป็นฝ่ายใช้อำนาจปกครองบุตรทั้งแต่เพียงผู้เดียวนะคะแต่ไม่ตัดสิทธิบิดามาเยี่ยมเยียนได้ตามความเหมาะสมในส่วนข้อที่สามคือบิดานะคะยอมชำระค่าเลี้ยงดูบุตรทั้งสองแบบเหมาจ่ายไม่ต้องมีใบเสร็จให้มารดาเป็นเงินสิบล้านบาทโดยผ่อนชำระเดือนละไม่น้อยกว่า สามหมื่น บาทนะคะให้เสร็จสิ้นภายในยี่สิบปีนอกนั้นมารดาเป็นฝ่ายรับผิดชอบในส่วนข้อที่สี่นะคะคือทั้งสองฝ่ายจะไม่โพสต์นะคะหรือเขียนข้อความสื่อถึงการเพื่อให้อีกฝ่ายได้รับความเสียหายหากฝ่าฝืนนะคะปรับ ห้าหมื่น บาทต่อครั้งคุณผู้ชมขอให้ทุกคนมีความสุขและต่อมานะคะทางด้านของครูเต้ยอภิวัฒน์เองก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความด้วยนะคะบอกว่าผ่านไปด้วยดีที่เหลือทำเพื่อความสุขของเด็กๆและในส่วนฝั่งของขนมศศิกานต์ด้วยเหมือนกันค่ะก็ออกมาโพสต์ข้อความที่บอกนะคะว่าที่เหลือเป็นหน้าที่หม่ามี้เองก็ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะมีการเข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้กับสองคนอย่างมากมายนะคะรวมถึงทางด้านของแม่เปียป้าข้างบ้านก็ได้ออกมานะคะแสดงความคิดเห็นอีกมุมนึงถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของแม่เปียกันค่ะ
ป้าป้าป้าครูตุ้ยแล้วมีขนมเขาไปศาลกันแล้วเหรออุ๊ยอีกคนทำไมมาช้าจังเลยไปทำอะไรอยู่นะเสียเวลาวะเฮ้ยและอีเรื่องที่บอกว่าพ่อขอเซ็นรับรองบุตรอะเรื่องนี้มันจบลงแล้วใช่ปะแล้วเขาต้องจ่ายสิบล้านเลยเหรออีป้าเรื่องนี้ฉันจะใช้สัมภเวสีตัวที่เจ็ดไปสืบมาให้นะจ๊ะที่ศาลเยาวชนเลยแหละเดี๋ยวเล่า หลังจากที่ครูตุ้ยและมีขนมเขามีเรื่องราวกันใหญ่โตจนจะต้องไปออกรายการโหนกระแสใช่ปะแต่ว่าเรื่องมันก็ยังไม่จบนะจ๊ะเพื่อนๆเขายังมีการฟาดกันต่อเรื่องโพสต์ตีกันเรื่องเงินเรื่องลูกเรื่องบิลก่อนจ่ายนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาสรุปเขาก็ไปศาลกันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพราะว่าครูตุ้ยเองเขาฟ้องเรื่องการขอเซ็นรับรองบุตรหน่อยได้ไหมฉันอยากจะเป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะครูเต้ยว่างี้ และในวันที่ศาลนัดใช่ปะมีขนมนางก็เลยแบบว่าตื่นแต่เช้าเลยเพื่อที่จะไปศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดขอนแก่นแต่คู่กรณีอย่างครูเต้ยก็คือมาสายอ่ะเธอบอกให้รอ ฉันก็รออย่างมีจุดหมายสุดท้ายเขาก็มาช้านะจ๊ะแต่ว่าก็มาแหละแต่ว่าช้าไปนิดนึงมาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มาอีป้ามึงเลิกร้องเพลงก่อน แต่เรื่องนี้เหมือนมีขนมเขาไม่โอเคนะจ๊ะซึ่งฉันอยากจะบอกว่ามาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มาแต่ว่าก็คือมันก็ยืดเวลาศาลไปอีกไงเขาก็เสียเวลาเนาะมีขนมก็เลยบอกว่างั้นก็ยอมความผิดให้กับภูผาไปเลยแล้วกันถ้าเป็นอย่างเงี้ยวันหลังก็ไม่ต้องนัดให้เสียเวลาได้ป่ะเขาอุตส่าห์แหกที่ตามมาตามนัดตื่นกันตั้งแต่ตีสี่เพื่อที่บินไปกลับอ่ะแล้วก็ให้มันจบจบแต่ภูผามันคือยังเออแล้วเหออยู่อีกอ่ะทำสิ่งที่สำคัญมากกว่าก่อนอีกคือมันจะต้องมาถึงตั้งแต่เก้าโมงเป๊ะป่ะผู้ใหญ่เขาต้องเยอะแยะทำแบบนี้ก็ได้ยังไงอ่ะมีขนมเก่าแบบเบาๆเห็นเหมือนคู่กรณีเขาไปบนบานศาลกล่าวอะไรสักอย่างเหมือนขอพรทำบงทำบุญน่ะแกไหว้พระอยู่แต่สุดท้ายเขาก็มาไงและศาลก็ตัดสินเรียบร้อยแล้วก็คือออกมาแล้วมันมันจบด้วยดีนะตอนนี้เพราะเห็นครูตุ้ยเขาโพสต์เหมือนประมาณว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับที่เหลือก็ทำเพื่อความสุขของเด็กๆครูตุ้ยว่างี้ เอาอีป้าไปขึ้นศาลกันขนาดนี้ครูตุ้ยเขาได้เซ็นรับรองบุตรเรียบร้อยแล้วเนาะเอางี้ดีกว่าคือลูกๆทั้งสองใช่ไหมก็มีพ่อถูกต้องตามกฎหมายกันทั้งคู่แล้วนะจ๊ะครูตุ้ยได้เป็นพ่อถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยไปแล้วแต่เรื่องนี้มีขนมหรือฝ่ายแม่จะเป็นฝ่ายที่มีอำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะจ๊ะแต่ว่าก็จะต้องให้ทางคุณพ่อหรือทางบิดามาเยี่ยมลูกได้ตามความเหมาะสมนะเออ และที่สำคัญทางฝั่งของพ่อหรือว่าทางครูตุ้ยก็ต้องยอมจ่ายเงินเลี้ยงดูลูกแบบเหมาจ่ายเลยนะจ๊ะแบบไม่ต้องมีใบทรงใบเสร็จหรือไม่ต้องมีบิลอะไรใดๆเลยให้ผ่านมีขนมเป็นเงินสิบล้านบาทแต่อันเนี้ยเป็นการผ่อนรายเดือนนะแกต้องไม่น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือนนะจ๊ะแต่ว่าเขาให้เวลาถึงเท่าไหร่รู้ป่ะยี่สิบปีนู่นแหละส่วนเรื่องอื่นก็คือแม่ก็จะต้องเป็นคนที่แบบว่าดูแลเองรับผิดชอบเอง และอันนี้เป็นสิ่งสำคัญสุดที่ฉันรู้สึกว่าศาลตัดสินออกมาได้ดีที่สุดก็คือทั้งสองฝ่ายจะไม่โพสต์หรือเขียนข้อความสื่อถึงกันเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายคือถ้ามีใครฝ่าฝืนนะจ๊ะจะปรับครั้งละ ห้าหมื่น บาทนะจ๊ะอันนี้ฝากบอกไว้เลยอันนี้ก็ฝากบอกมีขนมกับครูเต้ยและคนรอบข้างไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่าบางทีคนรอบข้างก็อาจจะทำให้เขาทั้งสองคนลำบากใจอีก เอ้ยป้าเราเงินสิบล้านอ่ะมันน้อยไปหรือเปล่านะอันนี้คหสตของอีป้าเองนะจ๊ะสำหรับเด็กๆทั้งสองคนมันน้อยมากแล้วก็น้อยนั่นแหละน้อยจริงๆเลยเพราะว่าครูเต้ยเขาก็มีหน้าที่การงานเนาะแล้วก็มีชื่อเสียงมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่อะไรประมาณนี้แต่ว่าเอาอย่างที่บอกศาลเขาตัดสินแล้วว่าเขาคงเห็นว่ามันเหมาะสมแล้วมั้งสิบล้านอ่ะผ่อนจ่ายยี่สิบปีก็ตกปีละประมาณห้าแสนเดือนละประมาณสี่หมื่นกว่าอะไรประมาณนี้แต่ศาลเขาว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นแหละแกที่แน่ๆก็คือเขาทั้งคู่ก็จะได้จบกันสักทีเนาะเพื่อความสงบสุขของลูกเจ็บนี้นานยาวนานขอพอ พอไง เรื่องนี้สำหรับอีป้าก็อยากจะบอกว่าก็ยินดีกับทั้งสองฝ่ายนะจ๊ะต่อไปก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำมาหากินแล้วก็ไปใช้ชีวิตต่างคนต่างไปใช้ชีวิตกันเลยฝากถึงคนรอบข้างก็เบาๆกันหน่อยนิดนึงอย่าไปทำให้พวกเขาลำบากใจจนจะต้องกลับมาตีมาหยุ่มกันอีกอะไรประมาณนี้ส่วนทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นครูตุ้ยหรือว่ามีขนม ก็ขอให้ทำหน้าที่ที่ดีเป็นพ่อแม่ที่ดีต่อไปแล้วก็ move on กันนะอีป้าไม่ได้เป็นห่วงอะไรใดๆนะจ๊ะอีป้าแค่สาระเฉยๆแค่นี้นะจบ